สิไปอุดมไช หาปลาบ่ ไสปลา
บ่ได้
บ่มี หอย โอ้ นี่ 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 ปลากั้ง โอ้ กินเบ็ดบ่ ได้หยังจ้ะ แตง เดี๋ยวสิให้ทุกคนมาญาติกัน
เข้าใจนะ
บักแคนกินบ่ เอา เดี๋ยว บักเผ็ด เอาวะ
เอา
เอา ผักหอม
เอา
เอาเว้ย
เอา เข้าใจเด้อ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เต่า เต่า เต่า
เอา
ไอเด้อ
เผ็ด
ใจเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว พันเบิด พันเบิด
เออ
อิหยังวะนี่
เจ้า
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง จะได้ทุกคน เอาละ ไอ้หมอเนี่ย จะแนมเห็นอยู่บ่นี่ เห็นหุงบ่
บ่เห็น
โอ้ย แว่นตาดำบ่เอาบ่ บ่เอา โอเค เอาอีกหนึ่งละ ใส่บ้านเฮาอยู่ไสวะนี่สุ บ้านเฮาอยู่ไส บ้านอยู่ไสวะนี่บ้าน
บ้าน
ไปทางไหนลูก ไกลวะ จักหลัก หลักหนึ่ง หนึ่งหลัก เออ บ่รอบาท เจ้ากินบ่บักอันนี้ นี่ นี่ นี่
กิน
กิน เอา เอา
ไป
บักแคน ใจวะ เอาอีก เอา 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 ยังวันนี้ ผักเขา ขิง ขิง เอามาขิง เอา เออ ไป มาแต่ไทยเด้อ เออ เออ จะมาแต่ไทย มาแต่ไทยเด้อ เออ ไปวันนี้ เมือ ไทยแล้วเด้อ ไทยแล้ว เอาเมือได้อยู่เนาะ เออ ได้แนวกินหอบอีลุ่มปุ่มเป่าเมือ ได้แต่หอย อันนี้จะเอาไปต้มนี่นี่ กินเป็นบ่นี่ เอาวะ เอา ให้จังไหนเลย เอา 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 ให้เจ้า เอา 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 บ่หรอ โอ้ นี่ นี่ เอาให้มันหน่อย มะเขือ เอาอีก เออ ยังอีกวะ เอาเสื้อให้พวกเราตัว เอา จะเอาเสื้อให้ บาดจกเสื้อให้นี่ เสื้อซ่องนี่ เดี๋ยวเอาเสื้อให้เด้อ ได้แต่ปลา ได้แต่ปลากับหอยเห็นบ่ คือว่างันน่ะ ใส่ได้บ่ เฮาจะให้ผู้ละตัว แต่ว่าอันตัวใหญ่นะเด้ ใส่ได้บ่ เออ จะเล่นยูทูบอยู่บ่ เบิ่งยูทูบอยู่บ่ เออ อันนี้มันเสื้อซ่องยูทูบเฮาเด้อ นี่ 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 เนี่ย ประมาณใหญ่เด้ เอามาให้แม่บ่ เออ คนละตัว
มาหาแม่
เอาเจ้าสีเขียว
เข้าใจเด้อ เข้าใจเด้อ
ไปวันนี้ โอเค เอาเมื่อไหร่อยู่บ่ล่ะ เอาเมื่อไหร่เนาะ เอา โอเค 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 โอ้ อันนี้เบ็ดไปติดปลาเนี่ย นี่ได้ปลาซ้ำนี่
ปลาแล้วอันนี้
ได้ปลากับหอย เออ พอดีได้แนวกิน ถ้าแม่ถามว่าเอามาจากไส บอกว่าลุงคนไทยเอาให้เด้อ บอกว่าลุงคนไทยเพิ่นเอาให้เด้อ เออ ไป อันนี้กินให้เด็กน้อยนะครับ กำลังพากันหอบเมือ มาหาสิดปลาได้หอยเมือ หอบอีลุ่มปุ่มเป่าเมือล่ะ บ้านน้ำแดงใต้ บ้านเบิ่งแม่ค้า แม่ค้ารุ่น 80 เติน
แนมบ่เห็นเลยนะ
แม่ตู้
แนมบ่เห็น
เราแนมบ่เห็นบ่ ตาเราดีบ่
บ่ดี
โอ้ ตาบ่เห็น
เห็นแต่ว่าเห็นยังบ่เกลี้ยง
บ่เห็นบ่เกลี้ยง เราจักปี 80 แล้วบ่ 80 แล้วบ่นี่
เนื้อแต่ก็หมดจะเฮี้ยงแล้วนะ
100 แล้ว โอ้ หูก็บ่ดีอีก ตาก็บ่ดี อ๋อ มีประมาณนี้เด้อ โอ้ย แม่ค้าบาด อี แต่แม่ค้ารุ่น 70 ขึ้น เออ ถ้าพี่วัยรุ่นได้จักหน่อย วัยรุ่นใส่แว่นตาดำ เป็นจังได๋ ฟ้ามืดแน่อยู่บ่
บ่ไล่แล้วก็บ่ฮู้เด้อ
กองเท่าใด กองเท่าใด
10,000 นี่
10,000 ของเจ้าเท่าใด
นี่นะ
ติดหนี้ไว้เด้อ ถุงใส่ถุง ใส่ถุง ซื้อซอยอันเขาเจ้าก่อน บ้านนั่นก็ บ้านน้ำแดงใต้ หลวงน้ำทา ผมกำลังเดินทางลงพุ้นแล้วครับ อันเมืองไชหรือว่าอุดมไช
อันนี้บ่เอาอะ
บ่เอา ปันกันคนละเคิ่ง ให้คนละ 25 โอเคอยู่บ่ เข้าใจบ่ เออ เข้าใจบ่เนาะ เข้าใจว่าแนวใด
ใจนะ
เข้าใจก็
เข้าใจว่าแนวใด
เข้าใจแล้วก็ เข้าใจแล้วก็ฮู้
เบิ่งว่าสิเข้าใจบ่
เข้าใจแล้วก็ฮู้
นี่
นะ เราบ่เข้าใจอีหลี
แบ่งกันคนละเคิ่ง คนละ 25
แม่นแล้ว
นี่ ปันกันจังซี่
เออ
คนละเคิ่ง คนละ 25 25 25 ให้ 50 นี่ สองคนนี่
แล้วขายเท่าไหร่
ตื่ม ตื่ม ตื่มให้
มัดเท่าไหร่
กูมา 10,000 นี่ กูทำแต่ 30 แล้วก็
ตื่มให้เด้
ตื่มให้ก็คือแบ่งกันคนละ 25
เข้าใจบ่ บ่เข้าใจเอาคืนมาซะ
เออ เข้าใจแล้ว
เออ แบ่งให้เรานี่ 25 เด้อ แม่ก็เอา 25 เออ เออ
กล่องหนึ่ง
นี่น่ะ
จักพัน
นี่น่ะ
ใส่ถุง
เขาเป็นเขาเป็นมีทุกเท่าเด้อ ของเรามามีเจ้าสีหล
เจ้า กล่องหนึ่งใส่ถุง เอาอีหยังใส่หน้านี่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 
เจ็บหัว
ฮะ
เจ็บหัว เจ็บหัวแล้วก็บิ
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาก็เจ็บหัวดู
โอ้ เจ็บหัว
เออ เป็นไข้แล้วก็บิ
เฮ็ดจังไหนวะนี่ มีเครื่อง
เออ มี
เอานั่นแก้วดูดน่ะ
อันนั้นแหละ
แก้วดูด
เออ
ครอบแก้ว อ่ะ มันหนึ่ง
บ่แม่นมาจากไทยอ่ะ
มาจากไทย
มาจากไทย
ไทยเนาะ
เจ้าคือฮู้
อ๋อ เห็นป้ายรถ
โอ้ เห็นป้ายรถ ติดขี้ตมมันน่ะก็เห็นบ่
เห็น โอ้ บ่แม่น
เห็น โอ้ ขายหยัง สิซื้อซอย ขายหยัง
บ่มีหยังขาย
บ่มีเงิน
กับคนนี้นี่ ปันกันนี่ นี่ คนละเคิ่ง ของเจ้า 25 เด้อ เอาให้ 25 ตื่มให้
เออ เออ
เออ แล้วก็เอาให้คนนั้น 25 เด้อ
เออ
ขอบใจเด้อ
จ้า ค่อยเอาแล้วบ่
เอาแล้วเด้อ พริกอ่ะ
เอาละ เท่าไหร่
เอาใส่แล้ว
นี่บ่ ติดนี่ไว้ เท่าไหร่นี่ ฮะ ถุง 45 หวานก็
หวาน
ตั๋วข่อยอีกแล้ว
โอ้ ว่าส่ง
เอาคนละครึ่ง เอาคนละ 25 นะ เออ
เข้าใจนะ
เอาคนละ 25 เข้าใจปะ บ่ฮู้ค่าของบ่ฮู้ แต่ว่าปันกันคนครึ่ง
ช่วยแม่เขาเอาเนี่ย
25 เอานำเขา 25,000
เงินอยู่นำเรา
เข้าใจป่ะ บ่แม่นเอา 15 ได้ เอา 25 เออ กล่องหนึ่ง กล่องหนึ่ง
เนี่ยบ่เห็นดอก
เท่า เท่าช่วยแม่
เห็นบ่
บ่เห็น
บอกเราเอาใส่ถุงกล่องหนึ่ง เราสิเห็นหงบ่
อยู่อะ มนต์นานดีนะ
เห็นหงบ่นะแม่ค้าข่อย จักปีก็ อายุเท่าใดก็
อยู่อะ
อันหนึ่ง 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 นี่ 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 เหี่ยวๆ นี่ เอ้า นี่ เหี่ยวๆ นี่ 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 เอาเหี่ยวๆ นี่ เอ้า ใส่ถุง
นั่นแนวบ่เห็น
เอาให้หมด อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ไปดีๆ เด้อ
สาธุ ซื้อซอย บ่ขายมันบ่นี่ หันหลังนี่ ขายบ่นี่ ขายบ่นี่ ขายบ่ ขาย โอ้ แต่แล้วหันหลัง หันหน้ามาแม่ เดี๋ยวซื้อซอยแม่ใหญ่สองคนนี่ อันหนึ่ง แม่ตู้ อันหนึ่ง
บ่แม่ นอมาอีปามานี่เนาะ
เออ ใส่ถุง ใส่ถุง อันหนึ่ง นี่ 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 จะสิทำสินแสดงออกหลายนี่ อันหนึ่ง เออ เท่าไหร่ 10,000 ของเจ้าเด้ จักพัน ฟังเข้าใจวะ
นี่เนาะ
อีหยังเนาะ
อ๋อ มาเพื่อใส่นะ
เท่าไหร่ล่ะ
เราหูบ่ดีวะ
ค่ะ
15 คือกัน ซื้อซอยผู้เล็กผู้น้อยครับ คนเครื่องกัน คนละ 25 เออ แล้วสิเติม แล้วสิเติม
เข้าใจบ่เนาะ เงินอยู่นำเรา
25 เข้าใจวะ โอ้ย แม่ ขายบ่นี่ มา อันหนึ่ง แม่ลูก กล่องหนึ่งมา ขายบ่น่ะ
ขายดิ
ขายมา กล่องมัดหนึ่งมา มัดหนึ่ง มัดหนึ่งมา นี่ นี่ อันใดก็ได้ อันใดก็ได้ นี่ก็ได้ เอา มัดหนึ่ง
เออ อัน
เออ ใส่ถุง
ใส่นำกันก็ได้อะ
อีกแค่เฮามา
ใส่นำกันก็ได้
ดีเฮามา
เอาคนละเคิ่งกับเรา ให้คนละ 25 เออ ซื้อซอยให้ ซื้อซอยแล้วก็ตื่มให้นำ ให้กำลังใจ มาเทื่อหน้าจะจื่อข้อยได้บ่
จื่อได้เหรอ
จื่อได้
มันยังแม่ก็บ่มา
คือจื่อหลาย จะสิเบิ่งหม่องใด
ฮะ
เบิ่งหม่องใดคือจื่อหลาย
เบิ่งแต่หน้าแหละ
เบิ่งหน้า เอาคนละ25เด้อ เออ เฮาซื้อซอย อีหยังเนี่ย เอาให้ ขายหยัง
บ่ขายหยัง
บ่ไปโรงเรียนบ่
บ่เข้า
บ่เข้า อีสังคือบ่เข้า ไปเข้าเดี๋ยวลุงสิส่งแม่ ขาดหยัง เครื่องบ่ เข้าอยู่บ่ สิส่งให้ ไปบ่
บ่ไป
บ่ไป เออ ไปกับยาหัวมัน เป็นหยังคือบ่ไป ขานเฮียน โอ้ย ดักหนบอยู่เว้ย พอแล้ว พอแล้วแม่เฒ่า เอาไปขาย เอาไปขาย เอาไปขาย
เอ๊ะ ไหนแล้ว
ใจดีเลย ใจดีเลย
โอ้ย เอาไปขาย หัวเขาซื้อไปยังเนี่ย แจกเขาคือเก่า โอ้ย กิน ไม่มองกิน ซื้อไปก็ไปยายเขาคือเก่า มีกินบ่นี่แม่เฒ่านี่ เอาบ่ ลาวบ่ แล้วอยู่กับไผ
เจ้าบ่เข้าใจ
บ่เข้าใจ เอาคืนเราบัด โอ้ย หน่อไม้ก็แตก เพราะหน่อไม้ เอาคืน คืน ไปเด้อ หน่อไม้เอาคืนเด้อ เออ มา มาเอา มาเอา เป็ดขายไหนเป็ด
เอาข้างใน
เลาะตลาดตะลี วิถีไทยลาว ไปเบิดทุกหม่องทุกแจ พาไปเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้าน พร้อมแบ่งปันและซ่อยเหลือส่ำมี เจ้ามาขายอีหยังเอาใส่ถุง
เมืองนาหมอ เมืองนาหมอขึ้นแขวงอุดมไช ผมผ่านมาครับ อันเห็นร้านเครื่องจักสานของนี่แล้วขายอัน 60 พันเด้อครับ เอาสองอันเอา
เอาสองอัน
เออ แล้วก็กระต่าอันนี้นี่ กระต่าอันนี้ กระต่าหูดเข่าอะคือ เอาของอีกอันหนึ่งเอา มันเป็นสามคู่
สามคู่
เอา
มีหมู่คู่ก็เอาหมดซะกะ
ฮะ มันบ่ได้มีแนวใส่ เอาอันหนึ่ง ดึงไว้ เออ รายเงินมาดิ
เงิน ใครพูดไว้ให้เงิน แม่อยากเอาเงิน
เป็นดาราบ่ เป็นดาราบ่ มีค่าตัวบ่
ค่าตัวมือ
ค่าตัวเด้ เพราะว่าเป็นดาราต้องให้เงินบ่
เออ
ค่าตู้ต้องให้เงิน
เดี๋ยวซื้อซอย อากาศสิเย็นๆ ครับ เดินทางมาจากเมืองสิงห์ ผ่านหลวงน้ำทา เลยเมืองนาหมอมาฮอดบ้านอันนี้ บ้านอีหยังเกาะ
บ้านกิวแจบ บ้านกิวแจบ
บ้านกิวแจบ ขึ้นเมือง
เมืองนาหม้อ เมืองนาหม้อ
เมืองนาหม้อ
เออ แขวงอุดมไช
อุดมไช
แขวงอุดมไช เมืองนาหม้อ
โอ้ย มีแต่ขี้ฝุ่นแท้
เอาเยอะนี่
เท่าใด
ฝุ่น 10,000
ใส่ถุง ใส่ถุง
เอาโน่นนี่
ฮะ น่าไร น่าไร
<laughs>
น่าไร ฮะ เอามา อ๋อ นี่ เท่าไหร่
อันนี้ 30
30 ฟะ หนึ่ง แม่ใหญ่เอา 20,000 เอาหยังใส่ก็ได้ อันทั้งเบิดก็คือฟังเด้อ ฟังความลาวเข้าใจปะ
เข้าใจ
ติดหนี้ ติดหนี้ไว้
เจ้า ติดหนี้ปีหน้าก็จ่าย
ปีหน้า
เออ นั่น
เออ เอาหน่วยหนึ่งเด้อ
30
แม่เฒ่าสองกอง แม่เฒ่าเท่าไหร่
20
ของแม่เฒ่า
20
ซีกนี่ นี่ ปันกันนี่ คนละเคิ่ง คนละ 25 เออ ของเจ้า
30
30
แม่เอา 25 เด้อ
เออ ขอบใจ
แม่ของแม่เราให้เรา 30 นี่
เนี่ย เดี๋ยวสิให้ มีทอน มีทอนบ่ ของไผนี่ โอ้ มา โอ้ สอง สองกอง สอง ใส่ถุง ขายอยู่บ่ ขายโอ้ก็มาโอ้ 20,000 อีหยังนี่ อีหยังนี่ บัก ว้าว ปูเท่าไหร่
หมดนี่ 30
ฮะ
หมดนี่ 30
เท่าไหร่ละเหรอ 30 20,000 เป็น 50 50 บวกนี่เป็น 80 เอามา 20,000 อีหยังก็ได้ มา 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 20,000 ถ้าก่อน นั่งอยู่กับหม่อง นั่งอยู่กับหม่อง เดี๋ยวซื้อซอย เดี๋ยวซื้อซอย เอ้ย ของเจ้า 30 เอาใส่หยังนี่ให้
ใส่ถุง
บ่ นึกว่าให้เบิดคู่
เอานี่ก็ได้
ฮะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ มา มา 20,000 มาฮอดคิวแล้ว <laughs> เท่าไหร่ เท่าไหร่
30
เอาแบบนี้ควรนี่ 30 นะ ใส่ถุง
มันต้องไปทอดในโอ่ เอา
เอา 20,000 อีหยังนี่ เอาบักเผ็ดเนี่ย เอาบักเผ็ด เท่าใด 10 โอเค ของเจ้าเหลือยัง
อันนี้มันเต้า โอ้ นี่มันเต้า เอาถ้วยมาเข้า โอ้
อีหยัง
10,000 อันนี้ 10,000
อีหยังมันเต้า
มันเต้า โอ้
โอ้ ยังโออยู่ใช่โอ บอล
บอล
เออ ห่อ ห่อ ใส่ถุง เบิด เออ เท่าไหร่ ตาย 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 ซื้อซอยทุกคน โอ้ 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 เฮ็ดจั่งใดให้บัดนี้
มันเฮ็ด โอ้
โอ้ย เอา เอา เงินเอาอยู่พุ้นเด้อ เงินเด้อ เออ โอ้ เมื่อยเด้ เมื่อย เมื่อยเด้ ไผสิกินนี่ ไผสิกินนี่ อิหยังนี่ ห่อหยังนี่ เห็ด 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 เอาให้เจ้าเห็ด มีบักเผ็ดกินอยู่บ่ บักเผ็ดมีกินบ่
บ่
เอา โอ้ย เอา
ซื้อแล้วก็บ่เอา
เจ้ามีหน่อไม้กินอยู่บ่
บ่มี
เอาให้
บ่กิน
บ่กิน โอ้ แม่ใหญ่นี่แนมอยู่นี่ กินหน่อไม้บ่ เจ้ากินบ่ กิน กินอยู่บ่
กิน
เอา เอาแต่ซ้ำ อีหยังนี่ นี่ ข้อยกินบ่เป็นนี่ ไผสิกินนี่ เอา เออ เนี่ย
มันอยากเมือนำลูก
อีหยังอยากเมือนำ
นี่ อยากเมือ
บักถั่วนี่
อยากเมือนำลูก
อยู่นี่ละ อยู่นี่ละ บ่ต้องเมือนำดอก มันหนัก
นี่
อ่ะ
แม่เฒ่าอยากเอาหมวกนี่จะไปสวนสาลี หมวกไป
เสียวกุบ
เออ ไปสวนสาลี
ห่างๆ นี่นะ
เอาอันนี้ เอาอันนี้อันงาม โอ้
โอ้ ซื้อไปเบิ่ง
ไปเบิ่ง
ซื้อไปเบิ่ง กินบ่นี่ กินบ่นี่
สั่งอันนั้น มือโยน
เออ มีอยู่
มากินอยู่บ้าน ลูกซื้อลูกเอาเมือ
เดี๋ยวหาแนวให้ได้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวหาก่อน ซื้อหมวกมาจากอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เดี๋ยวกี้ เดี๋ยวกี้ก็ โอ้ อ้าย โอ้ย จะได้กับเลื่อนเสร็จ ก็มาเที่ยวกับเลื่อน
คือหัวน้อยแต่ของเด็กน้อย
กูก็แย่งกับน้ำ
ได้บ่ น้อยบ่
น้อยที่
น้อย
ไอ้ซื้อซอยอันนั้น
เออ ซื้อซอย
แม่นแล้ว แม่นแล้ว จะได้แล้วบ่ ได้แล้ว ได้แล้ว เจ้า โอ้ เจ้าพันได้
ก็เดี๋ยวนี้มันเตียก้นนี้ อันนี้ก็ให้หลาน เฮาเอาโอ หลานโอไปโรงเรียน
บ่เข้าใจ
ให้หลานเอาอันน้อย
อันหนึ่ง
ขอบใจ ขอบใจ
ต้อนเด้อ โอ้ย เรามีแล้ว เรามีแล้ว โอ้ มีจาน มีจานน้อยๆ เด้ มีลูกอยู่บ่ เอาให้ลูกเอา มันน้อย มีจานน้อยๆ เด้ ของเด็กน้อย โอ้ นี่ได้ โอ้ เรามีอยู่ เรามีอยู่ เอาอยู่บ่ มันหนาว หนาวอยู่บ่
หนาวโอ้ หนาวโอ้
หนาวอยู่บ่
หนาวโอ้ หนาวโอ้
ใส่ ใส่ ใส่คือบ่
ขอบใจเน้อลูก
เอาให้เด้อ
นี่อันโอเคแรงขี้โอ้
จะไปให้เด็กน้อย
เอาเล็กน้อย
ใส่บ่ทันได้ ได้เบิดแล้วบ่
ได้แล้ว
ได้แล้ว มาแต่ไทยเด้อ ฮู้จักไทยบ่ ฮู้จักไทยบ่ โอ้ย
เอาอันน้อยให้หลาน เอาอันน้อย
ยิ้มก่อน ยิ้ม
ยิ้ม ยิ้ม
เฮาก็มีหลานไป
มีอีก โอ้ย
มีอีก
ขอบใจ โอเค
ยิ้ม
ยิ้ม นี่ลุยทุ่ง
เอา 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 เอาถุงก็เอา โอ้ย ถืกใจแล้วหลาย
ถืกใจ โอ้ ลูกนี่ใจ
มาแต่ไทยเด้อ ฮู้จักไทยบ่
ไป โอ้
ฮู้จักไทยบ่
เออ
อยู่ไสไทย อยู่ไส
อยู่ทางนี้เด้ อยู่ทางนี้เด้
เออ โดย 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 ไปเด้อ บัดนี้เด้อ
เออ ขอบใจหลายๆ
ไปเด้อ แค่แนวกินให้ ถ้าก่อน ถ้าก่อน มานี่มาเอาหมี่มา มาเอาหมี่มา ฮะ
ไทยอาจี
สิเอาแนวกินให้ ถ้าก่อน เออ ถ้าก่อนเด้อ สิไปไส สิไปไส เออ
โอ้ อาจารย์ไทย
หามานี่ มานี่ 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 สิไปไส ต้มเด้อ กินบ่
กิน
แค่เฮ็ดหน้าก็เลย เอาไปต้ม บ่กินมันอยากอาย
เหลือ รอหลายมาป้อมมีก่อนแท้เนาะ
บ่เอา กินบ่ บ่เอา อยากอาย อ่ะ อีก พอ ไป
แม่เปลี่ยนกัน เอาตัวนี้ไป เออ
ไปเด้อ เอาหมี่ไปต้ม เอาให้ ให้ลา เอาไปต้ม เอามาแต่ไทย
ให้ลา ให้ลา
เอาไปต้ม สิไปขายตลาดบ่ได้ได
เดี๋ยวเพิ่ง อย่าเพิ่ง
เออ โอ้ เมือเฮือนแล้ว แต่สิแวะเบิ่งตลาดจักหน่อย เจ้า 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 <laughs> มาแต่สวนเด้อ เมือแล้วบ่ เมือแล้ว จ๊ะเอ๋ ตลาดมืดๆ เด้อครับ กำลังสิเมือล่ะ
อันนี้ตำอันนี้
บักแตงหลายจักหน่อย บักแตงขิง เขาเจ้าคุ้มไว้ก็เมือเลยครับ บักเขาข่วยเต็มมะยะ ด้านแคมทางเลยครับ
อิหยัง
บักกอ
โอ้ บักกอหน่อย
เออ
กอ
เขาเจ้าปิดแล้วเด้อครับ เจ้าเมือล่ะ บักแคนขายแต่เปียกจนแห้ง